สิ่งที่ต้องมีหลังเสริมจมูกค่ะ 1 ค่ะ หมอนรองคอ เพราะเรานะคะต้องนอนหัวสูงนะคะอย่างน้อย 2 สัปดาห์นะคะ 2 ค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำใบบัวบกก็ได้นะทุกคน เพราะว่าน้องนะคะจะช่วยลดบวมเรานะคะในระยะแรกค่ะ 3 นะคะเป็นวิตามินซีหรือว่าพวกอาหารเสริมนะที่ช่วยลดบวมค่ะ 4 นะคะ น้ำเกลือนะคะ แล้วก็cotton bud ค่ะ เพราะว่าเรานะคะจะต้องล้างแผลนะคะ ไม่ให้เกล็ดเลือดนะคะ ติดตรงแผลนะทุกคนเราต้องแบบล้างเช้าเย็นนะคะ ให้สะอาดเลยค่ะ อย่างต่อมานะก็คือ cleansing แล้วก็สำลีนะทุกคน เอาไว้เช็ดแล้วก็ทำความสะอาดหน้านะคะ เพราะว่าช่วงแรกอะเราห้ามล้างหน้าเพราะไม่ให้น้ำโดนแผลนะทุกคน เราก็ต้องแบบใช้ cleansing เช็ดหน้านะคะเบาๆนะทุกคน และอย่างต่อมาที่ขาดไม่ได้นะทุกคนก็คือเจลประคบเย็นค่ะ เพราะว่านะคะช่วงแรกนะคะ 1-2 วันที่เราแบบไปผ่าตัดมานะคะทุกคนเราต้องแบบประคบเย็นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบน้องบวมช้ำได้ง่ายนะทุกคน และนี่คือสิ่งที่ต้องมีหลังเสริมจมูกนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พลอยด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย